ผู้ชายปะเนี่ย
หลายใจนะเมื่อกี้ไปเห็นกรีดเคนภูมิอยู่เลย นะ จ้าชื่ออะไรนะ
ชื่อเป้ย
เป้ย
เออ วาดปานมาเนี่ยเรา
อ้นอ้นอ้นคุณพูดอะไรเนี่ยฮะคุณให้เกียรติแขกบ้าง
อ๋อโทษโทษ
รักษาภาพเรามาจากเดอะสตาร์นะเว้ยเดอะสตาร์ต้องแบบหวานแหววดิ เป็นคนดีของสังคมดิอ้นอย่าไปแซวเขาอย่าไปว่าเขา มือถือของเราใช่ไหม ทั้งหมดเซลฟี่ทั้งหมดเลยโอเค ช่วยถ่ายให้น้องเป้ยหน่อย
น้องเป้ยวาดปานนะผม
มาเลยน้องเป้ยโผล่โผล่หัวมาน้องเป้ยโผล่หัวมา one two three จะโฟทำไมละทีก็พอเป้ย ต่อไว้ไหม
ร้อนเฮ้ย
ต่อไว้ฮะ
เขาเรียนมาสูงพี่ฮะ
เอามึงจะว่ากูเรียนต่ำมากันเถอะอ้น
ไอ้ที่อยู่ตรงนี้จะถามลุกขึ้นมาเออ
เพลงต่อไป
อ่า
ขอเป็นเพลงเร็วต่อได้ไหม เดี๋ยวถามจริงยังไหวจริงใช่ไหมคือไม่ไม่ได้ว่าทำฟอร์มว่ามันสนุกมันสนุกจริงๆอยู่ใช่ไหม
ได้ดิ
ไม่ใช่แบบกรี๊ดเพื่อแบบเอาว่าเดี๋ยวศิลปินกูตายอย่างเงี้ยเอาให้รอดหน่อย
โอ้
มันสนุกอยู่ใช่ไหม
ย
โอเคโอเค
สนุกดิพี่ไม่งั้นเขากลับไปนอนแล้ว
เดี๋ยวเพลงต่อไปเราจะเอาสองเพลงที่อ้นร้องเมื่อกี้มารวมกัน เป็นเพลงเดียวกัน
โอเคผมเข้าใจแล้ว
เมื่อกี้พี่จำได้ที่พี่ พี่ไปถือป้ายไฟอ้น
ใช่ครับเมื่อกี้องค์ก็ถึงใกล้ไฟพี่
อ้นเล่น ฝากเลี้ยง
ครับ
แล้วก็
เข่าคุกคุกเข่า
เขา จะเล่นมุกอะไรพร่ำเพรื่อวะ เริ่มเริ่มเริ่มจะหงุดหงิดอ้นแล้วนะพี่เริ่มแล้วอีกใจเย็นนะอีกใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเค
เขาไม่ได้พูดอะไรเลย
จัดมา
นะ
จัดมาน้องจัดมา วัยรุ่นขอเสียงหน่อยแล้ว
ใครอยากให้ผมเลี้ยงขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
คนละท่อนแล้วกันนะอ้นนะ
มันลอยลอยไปกับเธอ
ท่าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่ดีหัวใจเจ้ากำนะจุกจุกจุก หัวใจที่สนมันเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีมันก็ยังหนีก็ยังหลุดหายไป ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปกับเธอที่ใจกลับมามันเก่าแค่ยัง ตกลุกกลับให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับให้มันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องไปอยู่ตรงไหน ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ แต่อย่างนั้นคงต้องวางไม่ถึงนี้ ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การแต่อย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปเธอจะคอย ไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจไปเลยไปไปไปเลยไปไปเลยไปเธอจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจ มีความสุขส่งเสียง ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้ง กอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือฉันกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักเราโดนใจและเธอดีของเราอย่าบอกความหมายได้โปรดอย่าทำฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยเร็ว ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ตั้งแต่คิดไปจะไม่มีอีกครั้งให้เธอ โปรดมั่นใจฉันขอได้ไหม Yeah ฉันกำลังจะอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งเธอลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธออย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักเราเพียงใดและเธอดีของเรา บอกความหมายโปรดอย่าทำฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ถ้าหากว่าเธอ ถ้าหากว่าเธอพอมีน้ำใจ อย่าปล่อยให้ฉันเจ็บ ใครยังไม่มีเสื้อยืดใส่บ้าง ที่ไม่ขอมันจะขอสักนิดจะไม่ได้ ฮุกต่อไปเป็นของพวกคุณโอเคไหม โอเคไหมจ๊ะ เสื้อฟ้าเก็บไว้ดีๆนะจ๊ะ
เอาไปเลย พบกันทุกคน
ฉันกำลังฟัง
มันคงไม่มีประโยชน์
แต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยทุกคน ฉันกำลังจะวอนวอนวอนที่จะไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธออย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยปุ้นเนเชอรัลเซน